ฮัลโหล test 1 2 3สวัสดีครับทุกคนผมซิกนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมจะมาแนะนำการลงดันต้นไม้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ที่ ยังไม่เคยลงแล้วกันนะฮะ ส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วแหละ ผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่ละกันนะฮะ กดไปที่ตรงนี้นะครับ กดตรงอีเวนต์ขึ้นมานะครับผม ดันนี้เนี่ยก็จะลงได้ทุกวันนะครับ ลงได้ทุกวันแต่ว่า จะจำกัดแบบทีมและแบบเดี่ยวนะ แบบทีมเนี่ยลงได้ 2 ครั้งนะครับ 2 ครั้งนะฮะ แล้วก็ส่วนแบบโซโล่เนี่ยก็ลงได้ 2 ครั้งเหมือนกันต่อสัปดาห์นะครับผม อันนี้ผมลงไปหมดแล้วแบบเดี่ยวหรือผมเหลือแบบทีมนะ เดี๋ยวก็ ไปกันเลย ผมก็มีทีมของผมแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นน้องผมเองนะครับ ดูไว้นะครับ ย้ายจาก Assassin นะครับ มาเป็น Sniper นะฮะ ก็ ดันนี้ไม่ยากนะครับ ถ้าแบบคู่นะ เราก็ตกลงกับเพื่อนเราว่า ให้เขาไปอยู่ตรงข้างหน้า แล้วเราอยู่เฝ้าบ้าน หรือเราไปข้างหน้าให้เขาเฝ้าบ้านแค่นั้นเองนะครับ เข้ามาก็จะเจอฉากอย่างนี้ก็กดข้ามไปเลยนะครับ โอเค นะฮะ นี่นะครับ เราจะอยู่เฝ้าบ้านคือตรงที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน เพื่อนเรานะครับ ให้เขาไปอยู่ข้างล่างนี้นะครับ นี่ เพราะว่ามอนอ่ะมันจะเกิดตรงนี้เนี่ยมอนมันออกมาแล้วเห็นไหม แล้ว ถ้า เขาไปดักตรงเนี้ย ถ้ามอนหลุดมาแล้วก็เก็บที่บ้าน แต่ถ้า เขาเก็บหมดก็ไม่เป็นไรไม่ต้องดัก แต่อันนี้เขาไปเก็บไม่ทันนะ ผมก็เลยต้องมา จัดการซะหน่อย มันจะเป็น monster wave นะครับผมทั้งหมด 30 wave นะ เห็นเลขตรงนี้ไหม monster รอบถัดไปจะปรากฏในอีก 18 17 เนี่ย เราสามารถกดข้ามได้เลยนะครับ ถ้าเราพร้อมแล้วนะ ก็กดไปเลย ไม่ต้องรอมัน delay จนหมดนะครับ กดข้ามได้เลยนะฮะ แล้วก็ที่ตัวต้องมีตัวเฝ้าบ้านเนี่ย เพราะว่าในช่วง wave ที่ 20 21 เนี่ย มันจะมีตัวที่มัน wind walk นะ มันหายตัวมา แล้วมันก็จะหลอยมาตีต้นไม้เรานะครับผม ก็ต้องมีคนเฝ้าบ้านคนหนึ่งนะ ในกรณีที่เล่นคนเดียวเนี่ย ก็ต้อง warp กลับมานะ warp ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติถ้าเราไปอยู่ไกลๆนะเรากลัวกลับมาไม่ทันนี่ เห็นตรงนี้ไหมที่เป็นรูป รู warp นี่นะครับ กดแล้วมันก็จะ warp กลับมาอยู่ตรงฐานนี้นะครับ โอเค แล้วในแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะได้เรียกว่า ตัวนี้ละกัน เอาไว้ได้ดาวพวกนี้เอาไว้อัญเชิญนะครับ ทหารมาช่วยตีนะ ทหารมาช่วยตี ตัวแรกเนี่ยเป็นแท้งนะครับ เป็น Swordsman นะครับ ตัวที่2เนี่ยเป็น heal เป็น Acolyte นะครับ และตัวที่ 3 เป็น mage นะครับ เป็นตัวทำ damage นะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาแท้งมาก่อนตัวหนึ่งละกัน ถ้าเราใช้ไปเนี่ย ดาวตรงนี้ก็จะลดนะครับ แต่ว่าเราก็จะได้เพิ่มหลังจากที่เราฆ่ามอนตายนะ แล้วผมก็เอา นี่เอามาอย่างละตัวละกัน ผมเหลือตัวหนึ่งผมเอา damage มา2ตัวเลย โอเค ตอนนี้ผมอัญเชิญมาแล้วนะฮะ ทั้งหมดนี่นะครับ 4 ตัวนะครับ ก็จะเห็นเป็นร่างโปร่งแสงใสๆนี่นะครับ เราสามารถอัพพลังให้เขาได้นะครับผมด้วยการนี้กดเข้าไปแล้วก็อัปเกรดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมรอให้ดาวเต็มก่อน โอเค ดาวเต็มแล้ว เดี๋ยวผมจะอัพตัว นี่แท้งก่อนละกัน อัปเกรดแท้งนะครับ ก็กดยืนยันไปได้เลย แท้งผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงๆนี่นะครับ ก็คือว่าอัพแล้วนะ มันก็จะเปลี่ยนสีตามขั้นมันไป นะฮะ ตอนนี้ก็ สบายๆนะฮะ คนเฝ้าบ้าน เพราะว่าหลุดมาตัวนึงใช่ไหมไม่เป็นไร เราจัดการเอง ไม่คณามืออยู่แล้วนะครับ แค่ตัวเดียว เอ้า โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ผมพระนะครับ ก็ผมเซตจูเด็กกับแมกนัสไว้ แต่ผมจะเอาแมกนัสออกละกัน เพราะว่ามันไล่แมกนัสก่อนนะฮะ มอนมันก็เลยเดินข้ามวงมา นี่ผมมี 900 ละ ผมอัพ อะไรดี อัพนี่ <coughs> อ๋อ ผมอัพแท้งดีกว่า อ๋อ ยังไม่พอนะฮะ ขาดอีก นิดหน่อย ขาดอีก 10 แต้ม ก็จะมีบางรอบก็จะมีพวกมอนที่เรามองไม่เห็นนะครับ อย่างเนี้ยวิปเปอร์เนี่ย มันก็จะ wind walk มา คือ2เสาแรกเนี่ย มันจะช่วยเรายิงนะครับ แต่ว่ามอนก็จะมาตีเสานี้ก่อนนะ เพราะว่าถ้า มันแตกไปก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าที่เราต้องป้องกันจริงๆ ก็คือต้นไม้ที่อยู่ข้างหลังเรานั่นเองนะครับ <coughs> ก็คือตรงนี้นะ นี่เห็นไหมมันจะมี หลอดเลือดอยู่ ก็คือเขียวๆข้างบนนี้นะครับ หลอดเลือดก็จะเป็น 201,000 นะ ซึ่งมอนชุดหลังๆเนี่ยก็จะตีโหดมากนะครับ เราก็ต้อง กันฐานดีๆนะ <coughs> ก็ถ้าเพื่อนๆที่ลงคนเดียวเนี่ยโอเค อาจจะไม่สามารถที่จะ ถ้าเลเวลยังน้อยนะ ยังไม่เยอะเนี่ย อย่าง sniper ตัวรองผมเนี่ย บางทีก็ครบ บางทีก็ไม่ครบนะครับ ครบก็คือครบรอบ 30 รอบ 30 wave นะครับ ซึ่ง บางทีเราก็เจอพวก monster boss ที่มันแบบมาเยอะๆ หลายๆทางนี่มันก็กันไม่อยู่ใช่ไหมก็เข้าใจได้ ว่าไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เราแค่พยายามทำให้มัน ไปได้ไกลที่สุด เยอะที่สุดรอบเยอะที่สุดก็พอนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยครับ ก็คือแล้วถ้ามันครบ 30 รอบเนี่ย มันก็จะต่อไปเรื่อยๆนะ มันจะ infinity เลย คือมันจะทะลุไป 40-50 รอบก็ได้ อยู่ที่เราไหวแค่ไหน แต่ว่าส่วนมากเนี่ยเขาก็จะไม่ไปขนาดนั้น เขาก็จะ เอ้า น้องผมตายเหรอวะ โคตรกากเลย <laughs> เขาก็จะจบกันแค่ รอบที่ 30 เท่านั้นนะฮะด้วยกันเนี่ยถ้ามัน 30 แล้วใช่ไหมก็จะแอบไปยืนข้างๆก็ให้มอนมาตีฐานให้แตกไปเลยเพราะว่า มันก็จะไม่ได้อะไรแล้วหลังจากนั้นนะครับ EXP มันจะตันแล้วนะฮะ ซึ่งดันนี้เนี่ยดูโอนะครับให้ EXP ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับก็เป็นล้านเลยนะฮะ เรียกว่าเป็นล้านเลยเหรอพี่ได้เลยนะครับผม นะตอนนี้ผมก็เวฟที่ 18 ละ ให้น้องผมวิ่งไปก่อน เดี๋ยวพอมันปุ๊บมันก็จะกด โอ้นี่มอนมันเกิดหลายทางใช่ไหม นี่เราดูอย่างนี้เราก็เห็นหรือเรากดดูอย่างนี้ก็ได้นะครับอาจจะมีหลุดมาตัวนึงเราก็ไปดักซะ นะฮะ นี่ถ้าลงแบบดูโอก็ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวเท่านั้นแหละยิ่งกดข้ามได้เนี่ยมันก็ง่ายเลยใช้เวลาไม่นานนะครับเพื่อนๆอย่าคิดว่ามันยุ่งยากมันนานเกินไปนะเพราะว่าช่วงเราลงแรกๆเนี่ยเราไม่รู้มันกดข้ามได้ ข้ามคือข้ามดีเลย์30 วิในมอนแต่ละรอบแต่ตอนนี้มันกดข้ามได้แล้วก็ลงแป๊บเดียวลงเพลินๆนะฮะปล่อยจอทิ้งไปเลยนะฮะ มาแล้วตัวใหญ่ ตรงนี้หลุดมา แต่ว่าก็โดนเราอยู่ดีอันนี้รอบที่20นะครับรอบที่21เนี่ยอย่างที่ผมบอกมันจะมีตัวโผล่ขึ้นมานะนี่ไงเห็นไหมมันจะเป็น ลาซอนะครับ โผล่ขึ้นมามันจะมาหล่อยบ้านเรานะฮะ2เวฟ ต้องคอยกันดีๆพวกนี้ บางคนไม่รู้นะครับไปเฝ้าแต่หน้าบ่อ กลับมาทีบ้านแตกแล้วนะฮะกลับมาไม่ทันเพราะว่าเอ๊ะทำไมเลือดมันลดถ้าเลือดบ้านลดเนี่ยจนถึงระดับ 70-50 เนี่ยมันจะมีข้อความจากระบบแจ้งเตือนนะ เนี่ยมาทีเดียว3รอบติดเลยเห็นไหมบางคนไปเฝ้าหน้าบ่อไม่ได้หันมาดูบ้านเอ๊ะทำไมมอนไม่เกิดสักทีวะ <laughs> ก็เรียบร้อยฮะบ้านแตกไปตั้งแต่รอบที่23 24เท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรันไปเรื่อยๆนะฮะรันไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆได้ดูว่าแต่ละเวฟแต่ละมอนเนี่ยมันมีมอนหน้าตายังไงอะไรบ้าง ก็ถ้ามันหลุดมานะครับก็บอกเพื่อนไปเลยนะครับว่าไม่ต้องมานะครับเดี๋ยวเราเก็บเองนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาวิ่งมานะ เพราะว่ามอนแค่นี้เราจัดการได้สบายอยู่แล้วเสาเราเหลืออีกเสาหนึ่งนะครับมอนก็จะมาตีเสานี้ก่อนนะยกเว้นตัวที่มัน โผล่มาหน้าต้นไม้เนี่ยมันก็จะเล่นต้นไม้เราก่อนเลย ไม่แน่ใจว่าจะเจออีกไหมนะตอนนี้รอบที่25ละใกล้จบละ เดี๋ยวผมอัพตัวหน่อยดีกว่านี่ผมมีดาว 3,000 กว่าแล้วนะเดี๋ยวผมอัพให้เต็มไปให้หมดเลย อัพใครดีนี่อัพแทงอ้าวแทงเลเวลเต็มแล้ว แทงเลเวลอ๋อนี่แทงเลเวล3แล้วผมอัพตัวนี้ดีกว่าอัพ damage อัพ mage ผมก็เต็มแล้วอัพนี่อัพ heal อีกเต็มทุกตัวแล้วไปพร้อมลุย แข็งแกร่งกันสุดๆเลยนะครับเป็นร่างสีส้มนะจากตอนแรกสีฟ้าๆนะ สีส้มซุปเปอร์ไซย่าแล้ว รอบที่27 อ๋อนี่รอบที่27นะดีนะเนี่ยที่เรา มีตัวพวกนี้ไว้มันจะดึงมอนนะฮะหมายถึงว่าแท้งนะครับแท้งก็จะดึงมอนไว้นะครับเหมือน skill provoke ของ Knight นะมันก็จะตีพวก NPC พวกนี้ก่อนมันก็จะไม่ตีต้นไม้เรานะแต่คิดว่าไม่น่ามีโผล่มาแล้วแหละเพราะนี่ก็จะหมดละ รอบที่28ผ่านไป เหลือรอบที่29โอเครอบที่29เป็นมอนธรรมดา รอบที่30เนี่ยน่าจะเป็น monster boss นะครับเดี๋ยวผมไปช่วยน้องมันหน่อยดีกว่า น่าจะมีหลุดนะ น่าจะมีหลุดนะมันล่นเรื่อยๆเลย โอเคมาพี่มาช่วยแล้วน้อง ไป แล้วก็รอบที่30เนี่ย เป็น monster boss นะครับดูจากแผนที่เล็กนะนี่มันก็จะ โอเคเดี๋ยวพอน้องผมตีเสร็จปุ๊บมันก็จะกลับ warp กลับมาฐานนะ warp กลับโดยใช้ทางลัดนี่แหละ นะแล้วเราก็จะไปยืนแอบป่ากันโอเคพอครบ30รอบแล้วมันจะขึ้นเตือนอย่างนี้นะขึ้นเตือนอย่างนี้ไม่รู้ขึ้นเตือนทำไมเพราะว่ามอนมันก็ไม่ได้เก่งอะไรเลย ก็ อยากตีใช่ไหม อยากตีใช่ไหมตีไปผมไม่ตีแล้วนะ <laughs> ผมแอบแล้วนะนี่เราก็มาแอบข้างๆนี้นะครับ แอบข้างๆนี้นะก็ ช่างมันกดยกเลิก auto ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวมอนมันมาเนี่ยมันก็จะไปหวดกับ NPC เราเอง นะฮะ มันยังไม่พอหรอ มันยังไม่พอหรอมันจะเอาอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคน้องผมมันยังไม่พอนะครับมันจะเก็บเอารอบอะไรของมันไม่รู้นะ เดี๋ยวผมถามเขาก่อนละกัน เอารอบเหรอ เอาให้สุดเลยพี่มันได้ EXP เยอะกว่า <laughs> จริงเหรอวะ เท่าที่ผมรู้มาเนี่ยคือถ้ามันเลย30แล้วเนี่ยมันก็จะสุดแค่นั้นนะมันจะไม่ได้อะไรเลยนะ ตายผมตาย ผมตายงี้ก็ ผมตายงี้พี่ก็ลุยต่อ มาชุบได้ไหมเดี๋ยวต้องลองไปดูนะครับว่าชุบได้ไหม ก็ เดี๋ยวเราลองดูก็ได้ว่า ถ้ามัน โอเคเราต้องกันฐานแล้วใช่ไหม ไม่ดิเดี๋ยวเราไปชุบน้องมันก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยวักกลับฐานนะครับ ชุบไม่ได้นะฮะผมก็วาร์ปกลับบ้านดีกว่า ต้นไม้เราก็ NPC เราก็จัดการอยู่นะฮะอ่ะ วุ่นวายจริงๆเลยมาเดี๋ยวเรากลับบ้านไปกันฐานแป๊บนึง ก็นะฮะมอนก็จะบวกกับทหารของเราอย่างนี้นะครับผม มาพี่มาแล้วน้อง ชุบไม่ได้ ชุบไม่ได้ก็ต้องไปให้สุดนะฮะ กดข้ามมาเลยนะครับมาทุกตัวมา ทหารเราตายไปตัวหนึ่งนะครับเราก็ดูว่าตัวไหนตายอ๋อนี่นักเวทเราตายเห็นตัวเลขตรงนี้ไหมครับก็คือจำนวนทหารที่เรามีนะเราก็อัญเชิญเขากลับขึ้นมานะครับ มาแล้วเราก็มาบวกต่อ คิดว่าจะได้ไหม คิดว่าจะได้ไหมคิดว่ากูจะกันบ้านได้ไหม ก็ นี่นะฮะถ้าเลือดต้นไม้ลดมันก็จะขึ้นเตือนตรงนี้นะว่าเนี่ยเลือดต้นไม้ลดไป 80% แล้วนะ ปล่อยแตกไปเลยดีไหมไม่ต้องปล่อยแตกเดี๋ยวผมก็แตกแล้วแหละ โอเค มาเข้ามาเลย ผมลืมเปิดเสียงนะเอาเสียงเอาซาวซะหน่อย เอาเสียงซะหน่อย เงียบไปหน่อย อ่ะมามีเสียงแล้ว มอนพวกนี้ก็เราสบายๆเราเอาอยู่นะครับเราเอาอยู่แน่นอนแต่ว่าถ้ามันมาเยอะแบบพวกระดับบอสอย่างเงี้ยก็จะ ยุ่งยากนิดหน่อยนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอัญเชิญ ใครดีอัญเชิญนี่มาอัญเชิญนี่มาโอเค ลากมันกลับมาแทง ตอนนี้เราก็ไปที่รอบที่40แล้วนะครับ ปกติก็จะไม่เล่นกันอย่างนี้นะอ่ะน้องมันบอกว่าได้ EXP เยอะกว่าก็ต้องลองดู นะเวฟต่อไปมาพอดี ผมก็เอาด้วงดึงนะครับมันก็จะมารวมกันที่ด้วงของผมนะฮะแล้วเราก็ตู้มแม็กนัสไปเลยนะครับ ค่อนข้างแหลกนิดนึงนะครับขออภัยด้วย คิดว่าน่าจะนานนะเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเล่นจบไปเลยดีกว่าให้เพื่อนๆได้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราข้ามกันเลย ตอนนี้ผมก็เล่นจบแล้วนะครับผมถ้าคือต้นไม้ผมระเบิดไปแล้วนะ ผมก็ได้ EXP ประมาณนะเท่าที่เห็นได้ 6 ล้านกว่านะครับผมก็ปกติผมก็ได้เท่านี้นะ ผมไม่รู้ว่าน้องผมมันเอาข้อมูลเอาอะไรมาจากไหนว่า ถ้าเล่นไปไกลแล้วจะได้เยอะกว่าอ่ะดันต้นไม้นะครับ ก็จบไปแล้วประมาณนี้ ซึ่งเมื่อกี้ผมจะอัพอยู่แล้วแหละ ตอนนี้ผมก็อัพขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวนะ นี่เรามารับรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมจะมีรางวัลรายสัปดาห์นะ เราต้องมารับด้วยนะครับ ก็ ผ่านรอบที่ 5 ใน Solo Defense Battle ผมเหลือลงเดี่ยวอีกเหรอ ผมเหลือลงเดี่ยวอีกรอบหนึ่งมั้ง โอเค เดี๋ยวผมไปจัดการตรงนี้ก่อนละกัน ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆ อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะฮะ แนะนำตรงไหนก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนละกัน เดี๋ยวไปทำภารกิจอื่นก่อน นะฮะ วันนี้อัพเลเวลโลกที่ 90 แล้วด้วย มีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเลย ครับ ก่อนลากันไปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ส่งจูบให้เหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ